สวัสดีครับเจอหน้าวินอย่างนี้นะครับวันนี้เนี่ยวินต้องบอกเลยครับว่าวินจะพาเพื่อนๆมาล้วงลึกซอกแซกเบื้องหลังนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับวินพาเพื่อนๆมาอยู่ที่แกรนด์เจ้าพระยาครูซโอ้โหหลายคนคงสงสัยครับวินมาอยู่บนเรือได้อย่างไรนะครับวันนี้เนี่ยวินจะพาเพื่อนๆนะครับมารับประทานอาหารเลิศรสบนเรือแห่งนี้ครับนอกจากนี้นะครับวันนี้เป็นงานเปิดตัวอัลบั้มกันเองนะครับของกัน The Star ด้วยนะครับบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับตามวินไปชมครับ และตอนนี้นะครับคือบรรยากาศที่ทุกคนนะครับกำลังทานข้าวอย่างอร่อยๆเลยนะครับแต่ว่าวินครับเดินไปเดินมาเจอบุคคลสำคัญของนายกัน The Star ครับเราไปสัมภาษณ์กันครับ คนนั้นคือพ่อของกัน The Star เองครับสวัสดีครั
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ สวัสดีครับคุณแม่ด้วยครับเป็นไงบ้างครับวันนี้บรรยากาศเป็นไงบ้างครับ
โอ้บรรยากาศเป็นบรรยากาศที่ไม่เคยเจอ ในชีวิตมาก่อนเลยนะครับที่ได้มาร่องเรือในแม่น้ำเจ้าพระยาในการเปิดตัวอัลบั้มกันเองของน้องกันในวันนี้มีความสุขมากๆแฟนคลับที่มาร่วมในงานในวันนี้มีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสโอ้โหมันบอกอะไรไม่ถูกเลยมันอบอุ่นแล้วก็ชื่นใจมากๆนะครับ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณคุณบอยสกลเกียรตินะคะ แล้วก็ทีมงานทุกๆคนนะคะ ทุกคนที่เป็นกำลังใจจนถึงน้องกันมาวันนี้ได้นะคะ และอย่าลืมนะคะ อุดหนุนอัลบั้มน้องกันด้วยค่ะค่ะค่ะ
ผมเองก็รู้ว่าวันนี้น้องกันเองมีความสุขมากๆกับการเปิดอัลบั้มใหม่นะครับซึ่งก็หลายคนผมว่าอาจจะไม่ได้มาร่วมงานในวันนี้นะครับแต่ก็คงเฝ้าติดตามผลงานแล้วก็รอที่จะอุดหนุนผลงานของน้องกันนะครับยังไงก็ฝากทุกคนที่อยู่ทั่วประเทศด้วยยังไงก็อย่าลืมกันนภัทรอินใจเอื้อด้วยนะครับ
ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณพ่อแม่กันมากครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากครับเพราะว่า
ครับ
<laughs> เราไม่เคยคิดว่าจะมีวันนี้ครับแล้วก็พอเหมือนกับว่าอย่างแรกคือดีใจที่วันนี้เนี่ยมีเพลง10เพลงเป็นของตัวเองแล้ว ก็เมื่อก่อนนี้ร้องแต่เพลงคนอื่นไงฮะแล้วก็พอวันนี้เนี่ย
นะครับ ครับ
เรามีเพลงให้คนอื่นร้องก็ดีใจแล้ว
ครับ ครับผม
<laughs> บรรยากาศนี่อบอุ่นมากนะครับแฟนๆเยอะมากเลย
พี่ป๋อนี่ไม่รู้นะปกติกันเขาร้องบนเครื่องบินอะไร ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับบนปีกเลยไหมเป็นดาว The Star และตอนนี้นะครับกัน The Star ของเราครับกำลังร้องเพลงครับแฟนคลับเนี่ยอินมากๆครับโยกป้ายไฟตามกันครับแล้วก็มีป้ายไฟถือไปด้วยนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าบรรยากาศที่เป็นกันเองกันเองจริงๆเลยนะฮะยังไงต้องไปชมกันครับ มาคุยกับเจ้าของงานมาดีกว่าครับกับกัน The Star ครับสวัสดีครับเป็นไงบ้างครับกันครับวันนี้ครับ
โอ้โหดีใจมากครับตื่นเต้นมากแล้วก็แบบต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันดีที่กันรู้สึกว่าภูมิใจกับการที่ได้มีอัลบั้มเดี่ยวของตัวเองแล้วนะครับอัลบั้มกันเองก็วันนี้แถลงข่าวเปิดตัวเรียบร้อยแล้วก็มีแฟนคลับมาให้การต้อนรับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันเยอะมากนะครับผมบนบรรยากาศของ
อ่ะฮะ ครับ ครับ ครับ
เรือนะครับผมในแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งนี้นะครับผมมีความสุขมากครับ
อ่าฮะ ปกติการเป็นคนชอบล่องเรือไหมครับแบบว่าชมแบบแม่น้ำ
ชอบเป็นคนชอบธรรมชาติครับแต่ว่าไม่เคยมีโอกาสได้ร้องเพลงบนเรือแบบนี้สักทีหนึ่งนะครับวันนี้ก็เป็นครั้งแรกแล้วก็มีความสุขมากครับกับบรรยากาศในวันนี้ครับ
อ่าฮะ ครับวันนี้ร้องไปกี่เพลงครับกันครับ
ก็ร้องไป8เพลงครับเป็นเพลงในอัลบั้มทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าเต็มอิ่มกับ
อ่าฮะ ครับ
แฟนๆทุกคนมากเพราะว่าวันนี้ก็แบบว่าเราก็เต็มที่กับทุกๆคนมากครับวันนี้เราก็แบบอยากให้ทุกคนมีความสุขกับวันนี้ด้วยครับ อยากชิดกันทำไมไม่บอก ใครออกพูดมาจะได้หรือเปล่าล่ะ อยากก็แซะให้ก็แซะไม่ต้องมากระเซ้าขอแค่เธอนั้นเอ่ย
วันนี้เนี่ยมีอะไรมาเซอร์ไพรส์แฟนๆบ้างครับ
ก็คงจะเป็นเพลงที่หลายๆคนยังไม่เคยได้ยินนะครับผมอย่างเพลงในอัลบั้มเนี่ยทั้ง8เพลงที่ได้ร้องในวันนี้นะครับก็เป็นเพลงใหม่ทุกเพลงครับเชื่อว่าแฟนๆทุกคนก็คงชอบกันแล้วก็อยากให้ทุกคนได้เซอร์ไพรส์ก็คือเป็นบรรยากาศนี่แหละครับบรรยากาศที่เรามีความสุขในแม่น้ำเจ้าพระยากันเองใช่ครับผมชิวๆก็แบบว่าเดินไปตั้งแต่ต้นเวทีไปถึงท้ายเวทีเลยครับผม
ครับ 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 กันเองกันเองเนาะชิวๆครับ ครับ สุดท้ายนี้ครับให้การฝากผลงานหน่อยครับ
ครับก็ฝากผลงานนะครับสำหรับอัลบั้มนี้นะครับอัลบั้มกันเองครับก็เป็นอัลบั้มแรกในชีวิตของกันนะครับที่ได้มีโอกาสทำแล้วก็ภูมิใจมากๆครับวางแผงแล้วนะครับวันที่
ครับ
25 พฤศจิกายนนี้นะครับผมยังไงก็ฝากทุกคนได้ซื้อของแท้ด้วยนะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ดอกจัน123
ครับ
2310ครับ
ครับยังไงก็ขอให้อัลบั้มขายดีๆนะครับ
โอ้ครับ
โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณกันมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับกันครับขอเสียงสำหรับคนรักกันดังๆหน่อยครับ